กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ ค่ะวันนี้แม่เพชรก็จะพามาดูบอนนะคะ อ่าสวนบอนที่บ้านนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้งนะคะ ขายหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นกวนอิมนะคะ กวนอิมมีสามใบนะคะ สามร้อยบาทนะคะ อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ทุกคนเจ้ากรุงไกเซอร์ขาย ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ พญาเสวกสองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะร่อนทองแล้วก็บัวแดงนะคะสวยๆ เบบีสดๆนะคะ <coughs> ทางนี้ก็จะเป็นอีเหนานะคะ กระถางละร้อยนะคะ ขายที่มุกดาหารเนี่ยค่ะ อ่า ถ้าราคาถ้าต่างจังหวัดก็จะ อ่า ราคาส่งนะคะ ก็จะต้องบวกค่าส่งของไปนะคะ เนี่ยค่ะ อีเหนาสวยๆนะคะ ทุกคน มีหลายกระถางนะคะ ออกทุกวันนะคะ ของออกทุกวัน ทั้งขายทั้งซื้อเข้านะคะ ตัวนี้ตัวนี้สวยมากนะคะ อันนี้ไม่รู้ชื่อ อันนี้ปาเต๊ะนะคะ อืม อันนี้สีขาวนี่สหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เป็นกระ เป็นกระถางแม่พันธุ์นะคะ ไม่ขายนะคะ ใบใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นอีเหนา ตัวนี้ตัวเป็นใบกำมะหยี่ก็จะเป็นมอนสเตอร่านะคะ แล้วก็ฮกหลงนะคะ อ่า ตัวนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ สีแดงสวยๆสวยๆ อ่า เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นเท่าไหร่เดี๋ยวดูราคาก่อน สอง สองร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า กระถางเล็กที่ลูกค้าจองแล้วนะคะ อ่า พวกนี้ก็จะเป็นอนุบาล ชั้นอนุบาลอยู่ หลายๆพันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นออดิบนะคะ อันนี้ฮกหลงนะคะ สวยมากทุกคนฮกหลง ดูใบเขาดูใบเขาสวยมากนะคะ อ่า สวยมาก นี่กระถางแม่พันธุ์นะคะ ไม่ขายนะคะ อันนี้คือกระถางแม่พันธุ์ หงสุวรรณก็สวยนะคะ ทุกคน นี่หงสุวรรณนะคะ อันนี้พวกนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ไม่ขายนะคะ อันนี้อีเหนานะคะ อีเหนาแม่พันธุ์ อันนี้ก็นกกระทานะคะ นกกระทาก็แม่พันธุ์นะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูโรงเรียนอนุบาลชั้นอนุบาลนะคะ อันนี้ฮกหลงอนุบาลนะ ใส่ถุงไว้อย่างนี้ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ สาวน้อยปะแป้ง อันนี้อ่า จอมทัพนะ จอมทัพนะคะ อันนี้ก็เพชรเงินละเพชรเงินล้านนะคะ ทุกคน <coughs> อันนี้ชั้นอนุบาล อันนี้พืชผักสวนครัว อันนี้แถมแถม อันนี้พืชผักสวนครัวปลูกปลูกไว้หน้าบ้านนะคะทุกคน <coughs> พอดี แอดชอบปลูกต้นไม้นะคะ นะคะ อันนี้เป็นบอนไซมะพร้าวเนาะที่ทำไว้ อันนี้บอนไซมะพร้าวนี่สี่ปีแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ก็จะมีบอนสีสวยๆมาลงให้ชมบ่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ